อยากกินโจ๊กต้มเลือดหมูเบอร์กุเตและข้าวปลาฉันหิวข้าวอยากกินอะไรไทยอีสานหรือเหนือใต้ฉันหิวข้าวรีบจัดมาโชว์ปากสักชาม กับข้าวเช้านี้
สนับสนุนโดย พร้าวหอมกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี สุรี ชื่อนี้มีแต่อร่อยเพิ่ม แว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า หกสิบ ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมเชฟปูนิมมาศรีเมคานนท์กับรายการกับข้าวเช้านี้ ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์พิเศษพิเศษแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อยู่ในตัวเมืองเลย แล้วร้านที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของผมนี่ที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาชิม ร้านนี้มีชื่อว่าร้านกวงข้าวต้ม จะเด็ดขนาดไหนจะมีเมนูอะไรให้ชิมบ้าง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในร้านกันเลยครับ ตามมา
พร้าวหอมกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หอมมันจากมะพร้าวไทยพันธุ์ดี สุรี ชื่อนี้มีแต่อร่อยเพิ่ม
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าของตำนานความอร่อยของร้านกวงข้าวต้มนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเฮียกวงครับคุณผู้ชมปรบมือต้อนรับเฮียกวงหน่อยครับโอ้
สวัสดีครับผม
ผมงงไปหมดแล้วเพราะว่าตอนแรกผมเดินเข้ามานี่
ครับ
คิดว่าจะมีแต่ข้าวต้มครับเฮียแต่เจอตู้เป็ดตู้เบลเลอร์อะไรอยู่ตรงนี้เฮียขายอะไรบ้างครับเนี่ย
ครับ ครับผม ก็ส่วนใหญ่เป็นเป็ดพะโล้ครับเอ่อเป็นอาหารข้าวต้มแล้วก็เป็นอาหารกึ่งภัตตาคารครับผม
อ๋อ
ลูกค้าจะได้จับต้องได้ง่ายครับ
โดย แบบเป็นอาหารรสชาติเหมือนภัตตาคารเลยแต่ว่าก็เปิดให้มีหลากหลายหน่อย
ใช่ครับ
มีก๋วยเตี๋ยวก็มี
มีครับ
เป็ดพะโล้ก็มีอาหารตามสั่งก็มีโอ้โห
มีครับ มีครับ
อันนี้เหมือนกับยกภัตตาคารเอามาไว้ที่แยกเพชรรัตน์นี่เลยนะครับผมตอนนี้เฮียกวงไล่เลียงมาว่าร้านกวงข้าวต้มนั้น
ครับผม
ไม่ได้มีแต่ข้าวต้มอย่างเดียวนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวด้วย มีเป็ดพะโล้ด้วย มีอาหารแบบภัตตาคารด้วยครับ อยากจะให้เฮียช่วยเล่าให้คุณผู้ชมผมฟังหน่อยได้ไหมครับว่าที่มาที่ไปของร้านเนี่ยเป็นมายังไง เปิดร้านไหนเป็นร้านแรกแล้วมายังไงครับเนี่ย
ได้ครับเอ่อจริงๆเนี่ยร้านกวงนะครับเปิดมาประมาณสิบปีแล้วครับแต่มีสาขาแรกอยู่ที่อำเภอหนองไผ่ครับห่างจากนี่ไปห้าสิบกิโลเนี่ยเป็นร้านต้นตระกูลของที่บ้าน
โอ้
จริงๆผมไม่ได้ชื่อเฮียกวงครับผมชื่อชื่อโน้ตครับผมแต่ก็เอาชื่ออากงเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อร้าน
อ๋อ ครับผม
แบบเดิมครับผม เราก็จริงๆเอ่อขาย อาหารข้าวต้มเนี่ยเป็นรถเข็นตามริมทางก่อนแล้วเราก็ค่อยๆพัฒนาขยายขยายให้ เอ่อใหญ่ขึ้นครับ
แล้วเมนูที่ร้านนี่ถ้ามาที่ร้านเฮียกวงนี่จะต้องสั่งอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ ต้องเป็ดพะโล้ครับอย่างแรกอย่างที่สองเนี่ยก็จะเป็นหมูทอดน้ำปลาครับ
เป็ดพะโล้
ใช่ครับ
หมูทอดน้ำปลา
เป็ดพะโล้เนี่ยน้ำต้มเป็ดเราไม่เคยทิ้งมาห้าสิบปีแล้วครับ
นี่ไงนี่ไงเคล็ดลับความเข้มข้นเนี่ยมันก็จะอยู่ในน้ำก็คือตักกากเป็ดออกแล้วก็ใส่เป็ดซ้ำลงไปเรื่อยๆก่อนจะไปชิมเดี๋ยวผมอยากให้เฮียช่วยฝากร้านหน่อยครับว่าถ้าเกิดคนที่มาจากต่างจังหวัดนะครับหรือคนในพื้นที่ที่ยังไม่รู้ร้านกวงข้าวต้มนี่ตั้งอยู่ตำแหน่งตรงไหนบ้างครับเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ เอ่อร้านกวงข้าวต้มครับอยู่สี่แยกถนนเอ่อสี่แยกโรงพยาบาลเพชรรัตน์ครับผมอยู่ในเขตอำเภอเมืองเนี่ยนะครับถ้ามา ถ้าลงจากเขาค้อเนี่ยครับจะอยู่ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือเลยครับก่อนออกจากเขตตัวเมืองครับผม
มี Facebook ไลน์ แอดเบอร์โทรศัพท์ไหมครับเฮีย
มีครับเอ่อ
บอกให้โลกรู้เลยครับผม
เบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เจ็ด สอง แปดนะครับ Facebook ก็พิมพ์เข้าไปเลยครับกวงข้าวต้มครับผม
ไอ้ยา ครบทุกช่องทางการติดต่อนะครับคุณผู้ชมยังขาดอยู่อย่างเดียวคือเมนูอาหารแล้วเดี๋ยวเราไปชิมรสชาติกันให้เฮียจัดอาหารให้เรานะครับขอบคุณมากครับ และแล้วก็ถึงเวลาที่ผมรอคอยและคุณผู้ชมก็รอดูอยู่ด้วยนะครับเป็นเวลาที่เราต้องชิมเมนูเด็ดก่อนอื่นขออนุญาตถอดแว่นกันปึ๊บ เพราะว่ามันเยอะเหลือเกินงงไปหมดเลยมีอะไรบ้างโหนี่มีทั้งหมูสามชั้นทอดน้ำปลาหอยจ้ออุ้ยตาลายไม่รู้จะเริ่มชิมจากอะไรก่อนดีเอางี้ ผมเริ่มจากหอยจ้อก่อนเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกับผมนะครับก่อนที่ผมจะเอาเข้าปากนะครับคุณผู้ชมว่าข้างในเนี่ยมีไส้ปูจริงหรือเปล่าอ่าถ้าผมกินเข้าไปเลยบอกอร่อยอร่อยเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ไม่เชื่อผมอีกเราผ่าพร้อมๆกันนะโอ้โห ปู เขาให้ดูเลย ปูเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย คุณผู้ชม ปูเป็นก้อนอย่างเงี้ยเห็นไหม โอ้ลูกเบ้อเร่อเลย อืมแต่ ดูอย่างเดียวไม่พอต้องชิมด้วยอยากจะรู้ว่ารสอร่อยขนาดไหนแล้วก็เนื้อแน่นหรือเปล่านะครับ หอยจ้อเขาเนี่ยผมชิมเปล่าๆนะไม่จิ้มน้ำจิ้มนะมันต้องมีรสออกพริกไทยนำมาก่อน ซึ่งอันเนี้ยถูกปากมากเพราะว่าไปเจอกับน้ำจิ้มบ๊วยมันจะอมหวานไง แล้วปูเนี่ยกัดเข้าไปเป็นก้อนใช้ปูแท้ดีแน่นอนเพราะว่าไม่มีกากปกติแล้วหอยจ้อราคาถูกๆเนี่ยเขาไปเอาเศษปูมาไงมันจะมีพวกเปลือกปูติดด้วยแต่นี่ไม่ให้เป็นปูก้อนๆเป็นลูกๆเลยคุณผู้ชมอันนี้เด็ดเดี๋ยวเก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวเก็บไว้กินทีหลัง ต่อมาเขาบอกว่าเป็ดพะโล้ของเขาเนี่ย ทีเด็ดมากเพราะว่าน้ำเป็ดเขานะครับเวลาเขาต้มเป็ดพะโล้เนี่ยเขาใส่เครื่องเทศใส่พวกกระดูกเป็ดหรือว่า ปรุงรสลงไปเนี่ยเวลาเขาต้มเสร็จเขาต้องเก็บน้ำเอาไว้เก็บเอาไว้เรื่อยๆมันจะมีความเข้มข้นมากอันนี้เป็นสูตรแบบว่าโบราณเลยผมก็ได้ยินอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็ทำอย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก เดี๋ยวผมจะลองชิมเป็ดพะโล้นะฮะ รสชาตินี่ซึมเข้าไปในเนื้อนะขออนุญาตนะครับ อืม ร้อนร้อนแต่อร่อยเมนูต่อมาครับคุณผู้ชมอส่วนหอยนางรมครับอ่าอันนี้ผมเคยทำมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามหมื่น จานผมจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้อส่วนหอยนางรมแบบจีนต่างกับแบบของไทยตรงที่ว่าของไทยนี่ก็จะผสมแป้งข้าวเจ้าลงไปด้วยแต่อส่วนจีนเนี่ยจะใช้แป้งเท้ายายม่อมนะครับกับแป้งมันสังเกตได้ว่าเขาจะมีความใสอยู่แต่สีเข้มๆเนี่ยคือเขาต้องไปฉาเอาแป้งไปฉาในกระทะนะร้อนๆเลยแล้วขยี้ขยี้ขยี้ให้มันเกิดกลิ่นควันของกระทะผสมอยู่ในเนื้ออส่วนด้วยถ้ากินเข้าไปไม่มีกลิ่นกระทะไม่ผ่านบอกเลย แป้งนี่ละลายในปากเลยนะ หอยนางรมเขานะครับตัวเป่งๆเลยไม่มีกลิ่นคาวแม้แต่น้อยถือว่าผ่าน ต่อมานี่เลยเขาบอกว่าเป็นทีเด็ดนะ นี่หมูสามชั้นทอดน้ำปลาคุณผู้ชม เมนูนี้ปราบเซียนมาเยอะแล้วเพราะอะไรไปกินหลายที่ถ้าเกิดว่าทอดมาไม่ดีนะเคี้ยวเข้าไปช่วงเนื้อกับมันนี่นุ่มแต่มันจะไปติดตรงหนังเพราะหนังมันด้านไงเคี้ยวไม่ได้เคี้ยวไม่ได้ปุ๊บก็คุยกับคุณผู้ชมต่อไม่ได้เดี๋ยวคุณผู้ชมดูเอาเองแล้วกัน ดูอย่างเงี้ย ได้ยินเสียงไหม หนังยังกรอบตึงอยู่เลยนะคุณผู้ชมเสียดายจังเลยช่วงนี้เวลาหมดลงแล้วแต่ผมจะนั่งกินอาหารทั้งหมดที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยให้หมดแต่เพียงผู้เดียวถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับยังนึกไม่ออกยังไม่แน่ใจว่าเอ๊รสชาติอาหารเป็นยังไงนะผมขอย้ำกับคุณผู้ชมอีกหนึ่งรอบว่าอาหารทุกอย่างนะครับที่ร้านกวงข้าวต้มนะครับอร่อยได้เรื่องแน่นอนครับ ตอนนี้ผมขอมอบผลิตภัณฑ์ดีๆจากสุรีนะครับให้กับเฮียโน้ตเอาไว้ใช้ที่ร้านกวงข้าวต้มนะครับ
กับข้าวเช้านี้
สนับสนุนโดย บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี แว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า หกสิบ ปี
คุณผู้ชมครับและนี่คือช่วงอร่อยง่ายๆกับพร้าวหอมนะครับวันนี้ผมมีเมนูที่เข้ากับเทศกาลกินเจมาฝากคุณผู้ชมครับเมนูนี้มีชื่อว่าต้มกะทิเนื้อเค็มเจเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมก่อนจะมาลงมือทำกันนะครับเริ่มต้นเลยอันนี้ผมมีนี่ไหลบัวนะครับน้ำตาลปี๊บอันนี้เป็น พริกขี้หนูสวนนะครับกับผักชีนิดหน่อยอันนี้เห็ดนางฟ้านะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดและ เนื้อเค็มเจครับผมตามด้วยเครื่องปรุงนะครับมีเกลือ น้ำมะขามเปียกและส่วนผสมที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือกะทิหอมๆนะครับอ่ะไปลงมือทำกันเลยครับคุณผู้ชม เริ่มต้นง่ายๆนะฮะ ผมจะใส่น้ำก่อนนะครับตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำก่อนเพราะอะไรเราต้องใส่น้ำก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่กะทิลงไปโดยตรงนะครับต้มไปนานๆเดี๋ยวกะทิมันจะแตกมันนะอ่าอันนี้ผมจะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปก่อนนะฮะรอสักแป๊บหนึ่งให้น้ำเขาเดือดนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวผมจะใส่กะทิลงไปเลยนะฮะอ่าเวลาใช้เนี่ยผมก็จะเขย่ากล่องก่อนนะเพราะผมต้องการให้กะทิเนี่ยมันเป็นกะทิแบบกลางนะครับผมก็คือหัวกับหัวกับหางเนี่ยผสมกันเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่าเขย่าก่อนเขย่ากล่องก่อนนะ ใส่ลงไป เสร็จเรียบร้อยไม่ต้องรอช้าเลยครับตามด้วยเห็ดครับเราจะใส่เห็ดลงไปก่อนเพราะว่าเห็ดเนี่ยต้มไปนานๆมันก็ไม่เปื่อยนะครับผมอ่านี่ใส่เห็ดปรุงด้วยเกลือ อ่า นี่นะฮะ ปรุงด้วยเกลือ ใส่เกลือตามลงไปเลยเกลือจะได้ซึมซับเข้าไปในเห็ดนะครับมันจะได้มีรสชาตินะฮะ อ่า ตามด้วยน้ำมะขามเปียกใส่นิดหน่อยนะครับน้ำมะขามเปียกจะช่วยทำให้ต้มกะทิของเรานั้นกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับน้ำตาลมะพร้าว ใส่ลงไปเล็กน้อยนะฮะเพิ่มความกลมกล่อมนะครับ พอเห็ดเริ่มสุกนะครับต้องตามด้วยไหลบัวทันทีเลยนะอย่าปล่อยให้กะทิเนี่ยเขาเดือดนานเดี๋ยวเขาจะแตกมันนะคุณผู้ชมใส่ไหลบัวลงไปแล้วก็รอให้ไหลบัวสุกนะครับอ่ะตอนนี้ไหลบัวเริ่มสุกแล้วผมจะใส่พระเอกนะครับเป็นเนื้อเค็มเจเพิ่มความแซ่บและเผ็ดร้อนด้วยพริกขี้หนูสวนนะครับเมนูนี้ต้องใช้พริกขี้หนูสวนนะอ่าแล้วก็บุบุซะหน่อยใส่ลงไปในแกงกะทินะครับรับรองว่าแกงกะทิชามนี้นะจะต้องอร่อยมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ
ปลาดุกนะกระดุกกระดิกอีนี่ปลาดุกนะกระดุกกระดิกเอามาผัดพริกนะอร่อยดีเฮสามชั้นปนมันนิดๆเอามาเจียวใส่พริกอร่อยดีเฮทะเลวังกากุ้งหอยปูปลามาทั่วตังเกฮัทชา
คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการกับข้าวเช้านี้หมดลงแล้วนะครับแต่คุณผู้ชมสามารถติดตามผมแล้วก็รายการกับข้าวเช้านี้ได้ในช่องทาง YouTube และ Facebook Fanpage เอส แอนด์ ซี Emporium นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ